เมื่อเวลา 13:30 น.ของวันที่ 18 ตุลาคม 2566 ที่ห้องประชุมเทศบาลนครสมุทรสาคร นายผลดำธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร ได้เป็นประธานเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการครั้งที่ 2 โครงการพัฒนาพื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนล่าง 2 จังหวัดสมุทรสาคร โดยมีนายไพฑูรย์มหาชื่นใจ ปลัดจังหวัดสมุทรสาคร นายประหยัดตะครรำ โยธาธิการและผังเมืองจังหวัดสมุทรสาคร นายชุมพลจันจรัสวัฒนา นายกเทศมนตรีนครสมุทรสาคร ส่วนราชการ ภาคเอกชน และประชาชน เข้าร่วมประชุมเพื่อรับฟัง และมีส่วนร่วมแสดงความคิดเห็นและข้อเสนอแนะในครั้งนี้ค่ะ สำหรับการประชุมเชิงปฏิบัติการครั้งที่ 1 ในงานออกแบบรายละเอียด โครงการพัฒนาพื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนล่าง 2 ทางกรมโยธาธิการและผังเมืองได้ว่าจ้างบริษัท H2O Consultant จำกัด และบริษัท Macro Consultant จำกัด เป็นที่ปรึกษาดำเนินการศึกษาความเหมาะสมและออกแบบรายละเอียดสำหรับโครงการพัฒนาพื้นที่ในกลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนล่าง 2 ซึ่งกรมโยธาธิการและผังเมือง โดยสำนักวิศวกรรมโครงสร้างและงานระบบ ได้เล็งเห็นถึงความจำเป็นและความสำคัญในการศึกษา วางแผน และสนับสนุนในการพัฒนาพื้นที่ในกลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนล่าง 2 ที่ประกอบด้วย จังหวัดสมุทรสาคร สมุทรสงคราม เพชรบุรี และประจวบคีรีขันธ์ ให้มีสภาพแวดล้อมที่น่าอยู่เป็นระเบียบเรียบร้อยและปลอดภัย ส่งเสริมให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมประเพณีและแหล่งท่องเที่ยวเชิงวิถีชุมชน ซึ่งเป็นการสร้างรายได้ให้กับชุมชน และก่อให้เกิดการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างมั่นคง เกิดเสถียรภาพที่สมดุลกันทั้งทางด้านสังคม วัฒนธรรม สิ่งแวดล้อม และเศรษฐกิจค่ะ โดยจังหวัดสมุทรสาครนั้นได้มีการคัดเลือกโครงการเพื่อนำไปออกแบบรายละเอียด เพื่อนำมาสู่การพัฒนาเมืองจำนวน 3 โครงการ คือ 1 โครงการปรับปรุงภูมิทัศน์ส่งเสริมเศรษฐกิจการท่องเที่ยว และการค้าบริเวณศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาคร โดยจะปรับปรุงในส่วนของสวนสาธารณะข้างศาลเจ้าพ่อหลักเมือง และด้านบนเขื่อนหน้าศาลเจ้าพ่อหลักเมือง 2 คือโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์ศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำสมุทรสาคร หรือว่าอควาเรียมสมุทรสาคร จะเป็นการปรับปรุงภูมิทัศน์ด้านนอกทั้งหมด และ 3 โครงการปรับปรุงประสิทธิภาพระบบระบายน้ำถนนโคกขามสันดาบ เนื่องจากสภาพถนนเดิมเมื่อมีฝนตกลงมาน้ำไม่สามารถระบายไปไหนได้ และสภาพถนนชำรุด โดยจะต้องก่อสร้างระบบระบายน้ำพร้อมปรับปรุงถนนและทางเท้า อย่างไรก็ตามการออกแบบทั้ง 3 โครงการเป็นเพียงการออกแบบเพื่อนำมารับฟังความคิดเห็นจากประชาชนเท่านั้น ยังไม่ใช่แบบที่จะใช้จริงทั้งหมด เมื่อมีการเสนอแนะเรื่องต่างๆ ทางที่ปรึกษาโครงการก็จะต้องนำไปหารือเพื่อปรับแก้ไข ให้ประชาชนพึงพอใจที่สุด จากนั้นก็จะนำการออกแบบที่ได้แบบฉบับที่สมบูรณ์ไปขอจัดสรรงบประมาณจากหน่วยงานที่รับผิดชอบ ซึ่งก็ต้องรอดูอีกว่าโครงการที่นำเสนอนั้นจะผ่านหรือไม่ค่ะ